อยู่
โอ้ เจ๊ลอตเตอรี่มาแล้ว
เอา ไปตลาดท่านผู้ชม ได้ปลา ปลาสดเขาเจ้าหมดนะ มื้อนี้เขาเจ้าลงมาหลายร้านปลาพี่น้อง ได้ปลาเขาเจ้าคั่วมาแล้ว
เอามาอีกแล้วผู้หนึ่ง
เอา
มาอีกแล้วคนหนึ่ง
สวัสดี สองเฒ่า
สวัสดีค่ะ
ยายจอย ยายอ้วน สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง 6 โมงแล้ว มื้อนี้กลับเข้ามาค่ำเนี่ย ไปหลายหม่อง เอาได้ปลา ได้ปลา ได้เห็ดไม่สุก เอานี่
พูดกับปูปิ้งก็ได้ยังไงอ่ะ
เอา
ปูปิ้ง
เอา ไม่กินพ่อยหายอยาก
พ่อยหายอยากค่ะ อันนี้ใส่กันด้วย
คนละอัน เอา ลองมองดู ของแซ่บข้าวปุ้นจี่พี่น้อง
แต่เหนียวดีตั้งดี
อันนี้ว่าตลาดไอ้คลองถม อำเภอไชยวาน
แซ่บบ่แม่ป้า
แซ่บ
โอ้
เอา นี่ได้เห็ดฟาง หาเห็ดซุป เอาผัก เอา แบ่งเอา
คุณผู้ชม แม่หมูจะพาย่างไปเบิ่งเจ๊ลอตเตอรี่นะคะ
ปลาทูไว้เจ๊คน
เจ๊ บ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเจ๊ลอตเตอรี่อยู่บ้านอยู่ว่าซั่นค่ะผู้ชม มื้อนี้จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขนะคะ โค้งสุดท้ายจากนครพนมนะคะ มาเบิ่งนำกัน โค้งสุดท้ายเพิ่นจะให้มาตัวใดเนาะค่ะ เพื่อเอฟซีมัก เอฟซีชอบเนาะค่ะ โอ้ มื้อนี้เพื่อนบ่าวเฒ่าเพิ่นก็คือมาตะเว็นแท้มื้อนี้ อาตาวินจ่มอีหยังเนาะบาดนี้ สวัสดีค่ะตาวิน
สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้ได้ทรงผมใหม่หล่อแท้
ดูดิ อยู่ก็มีคนด้วย
<laughs> เหมือนบ่าวส่ำน้อยเลยนะ เพื่อนบ่าวเฒ่าก็มาตะเว็นมื้อนี้
ทำแล้ว 6 โมงแล้วล่ะ
จ้า ปู่เสรีเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะผู้ชม เพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นให้มาตัวใดก็ 40 นะคะผู้ชม ของปู่เสรีนะคะ
เอฟซีก็รอนะครับ เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ อันนี้เพื่อนบ้านเอาเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดไปขายลอตเตอรี่คือมาตะเว็นแท้มื้อนี้
เอ้า มาตะเว็นอยู่
เออ เจ๊
มาบางใดนี่ล่ะ
ลืมเว้าสู่ฟัง มื้อเช้านี่
ว่า
ไปทุ่งนา หน่อนางดินกำลังขึ้น
บ่
แม่น เอามานั่นหวานหวาน
มื้อนั้นมันหวาน
จ้ะ
เอาอย่าว่าซื้อหน่อไม้มาอีกเด้อ เอ้ย มึงดู
อ่ะ สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ มื้อนี้คือสดใสเลยเจ๊
ฮะ
โอ้ บ่เห็นกิ๊บเก๋นะ มื้อนี้ใส่ไอ้ นึกว่าเฮ็ดไอ้ โอ้ โอ้
ถักเปีย มื้อนี้ถักเปีย
จังมา จังมาอยู่
ก็ว่าเป็น
มื้อนี้ดีสดใส
บ้านผู้สาวส่ำน้อย
เอาเจ๊เอา มื้อนี้ได้เมนู
โอ้ ทำอะไรคะ อันยายเอาหน่อไม้ให้ไหม
อันนี้หน่อไม้ต้ม หาเจ๊อยากป่น คันบ่ป่นเฮาก็ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาทูบ่ หรือจะป่นปลาทู
บ่มักแม่นบ่ซุปหน่อไม้ ว่าสิซุปหน่อไม้
โอ้ย บ่เจ๊หน่อไม้ มื้อวาน
หน่อไม้บ่
มื้อวานกะมื้อวานก่อน
ป่นเอาบ่ ป่นแห้งบ่
ป่นแห้งก็ได้เจ๊ คันบ่นั่นก็ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
แล้วแต่สั่งมา
เอานะครับ เอาป่นเอาเจ๊ เฮ็ดน้ำพริกนี่ เอาให้ไม่เอฟซีเบิ่งนะเจ๊ เข่งไงวะ
เอาเท่าใดนี่
เข่งละ งามอยู่แหละ เข่งละไอ้สองตัว 60 บาทพี่น้อง
เอาก็ซื้ออยู่ดิ
ตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้อง
ใหญ่อยู่
ปลาทู
ปลาทูคือเป็นมันๆ อยู่ดิ
ไม่เจ๊แล้วป่นพี่น้องก็ได้หน่อไม้มานำ ได้หน่อไม้ได้แตง
แม่น แตง
แล้วก็เจ๊ก็ตำบักหุ่งจักหน่อย
เออ ได้
เอานะครับ จากนครพนมนะครับเนาะ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
ให้มาแล้ว ฝากมาถามให้เอฟซีท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 จากนครพนมงวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นมาถึง 6 มาถึง 9
แม่น
นะครับ แต่ว่า 6 บ่ได้จับ 6446
ค่ะ
เนาะ 9 ก็บ่ได้จับ 9119 จับให้เน้นให้แต่ 90
แม่น
แต่ว่าเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเดินดี
เดินดี
แล้วก็เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะเจเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นให้ชุดใดมา
ฮะ
เพิ่นให้ 5 กับ 6 บ่
ค่ะ
5 กับ 6 ที่เพิ่นให้ต่องวดคือ 5 กับ 6 เด่นที่ 6
แม่น
บาดนี้เหลืออีกหนึ่งชุด
แม่น
อีกหนึ่งชุดเพิ่นให้ตัวใดมาเจ
9
9
แม่น
โอ้
จับคู่มาเหมือนเดิม
งวดนี้เพิ่นก็บ่ถิ่ม 9 เนาะ
บ่ถิ่มแม่ แม่บ่ เพิ่นก็ว่า
งวดนี้ก็บ่ถิ่ม 9
มันมาหก อัน 5 กับ 6 บ่ เด่นที่ 6
เด่นที่ 6
และตัวที่ 3 คือ 9
9 ค่ะ 9 ยังไงเจ๊
90 97 98
90
ค่ะ
แต่ยังมี 90 อยู่เนาะ
แม่นค่ะ
90 97 98
แม่น
เพิ่นเน้นให้คู่ใด
เอา เพิ่นเน้นให้ 97 แม่บ่าวเฒ่า
เน้นให้ 97 โอ้ย โอ้ย เจ๊ เจ๊
แต่ว่าอย่าลืม เพิ่นให้มาสามหางอยู่ สามตัวอยู่
อ๋อ งวดนี้เพิ่นให้สามตัวมานำบ่
แม่น
เพิ่นเน้นมาเลยบ่เจ๊
ค่ะ เพิ่นวงกลมให้เลยเพิ่นว่า
เพิ่นเน้นสามตัวมาให้นำ
แม่น
สามตัวตัวใดเด้เจ๊
569
เอา
โอ้ เจ๊จนจำไว้เจ๊ก็มักอยู่
ฮะ งวดนี้สามตัวให้มาหางเดียว
ค่ะ
เอาเพิ่นก็จับเลขเด่นเพิ่นให้เลยตัวนี้เจ๊
บ่รู้ เพิ่นให้มาจังซี่ เพิ่นว่าอย่าลืมสามตัวนี้ที่วงกลมไว้ให้เด้อเจ๊ว่าซั่น
เอา เลขสามตัวเพิ่นให้ 569
แม่น 569
เพราะว่าเพิ่นให้เด่นมาต่องวดคือ 5 5 มีหาหยังไงเจ๊
ฮะ
5 มีหาหยังแน่
50 58 59
50 58 59 เพิ่นวงกลมตัวใด
58
58 พี่น้อง อันนี้เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อ แม่น พี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนอีกตัวหนึ่งให้ แล้วก็ 6
60 63 65
60 63 65 วงกลมที่
63
63 โอ้
9 กับ 90 97 98 วงกลมที่ 97 แต่เพิ่นว่า เพิ่นว่า อย่าลืม ไอ้วงกลมสามตัวนี้นะ บ่าวเฒ่า อ๋อ
เอาเพิ่นเน้นมาเลย
แม่น 569
569
แม่น ยังว่าเจ๊ว่า อุ้ย มีแต่อันเพิ่นจับคู่มาให้ตัวงามๆ เด้ บ่าวเฒ่ามักนำบ่
แต่ว่าตัวเน้นเพิ่นเน้นตัวใดตัวเน้น
ฮะ
เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเน้นตัวใด
เอ้า คันเลขอัน 5 เพิ่นก็เน้นที่ 58 คัน 6 เพิ่นก็เน้นที่ 63
บ่ ถ้าหลักคืองวดที่แล้วนี่ เพิ่นเน้นให้มา
6 6 เม็ดเดียว ตัวรองก็คือ 5
ให้เด่น 6 รอง 5
แม่น
รองนี่ 5 กับ 9
แม่น
แต่ว่าให้เน้นหลัก 6
หลัก 6
เออ 60
ค่ะ 60 63 65
60 63 65
แม่น
ถ้าหลัก 6 60 63 65 งวดที่แล้วนี่บ่แม่นเพิ่นให้เน้น 9 ว่ะ
เด่น 9
เออ
แม่น
งวดก่อนนี่เพิ่นให้เด่น 0
แม่น
0 นี่มา 0 คือ 06 ว่าซั่นงวด
ค่ะ มันจับคู่บ่ถืก
แต่ว่ามาตัวที่เพิ่นเด่นเลยเด้
แม่น บ่าวเฒ่า
งวดนั้นเพิ่นเด่น 0 มา 06
แม่น
แล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้
เด่น 9 มา
9 มา 91 งวดนี้ให้เด่นคักๆ คือเด่น 6
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็อย่าลืมว่าสามตัวที่เพิ่นจับมาให้นั่น 569 บ่าวเฒ่า
เอาเจ้ เอาเจ้เอาเจ้
โอ้ยตกใจหมด โอ้ย
เจ้ เพิ่นว่า
เหยียบมาเข้าความ
หมู่บ้าน
เพิ่นบอกว่าเจ้ หมอเข้า <laughs> คม เพิ่นว่าให้ลำอ้อมเด้อเจ้ เพิ่นว่าให้ฟ้อนอ้อมเจ้
มันสิมานบ่
เออ เพิ่นว่าให้ฟ้อนอ้อม เพิ่นว่า
โอ้ย
เอฟซีเพิ่นว่าให้ฟ้อน ให้เจ้ฟ้อนอ้อมเด้อว่าซั่น เพิ่นว่า
เจ้เด้อ
อันนี้พี่น้อง
ตรงแล้ว
อันนี้มันเอียง
มื้อนี้พยายามอยู่
เออ
พยายาม
เตาเจ้ พยายาม พอดี อันนี้พี่น้องมันเอียง เพิ่นเอานี่ห้อง มันก็เลยเอียงเมื่อวาน
เอานี่บ่ห้อยเขา หัวหมอเขาอัน
โอ้ย เมื่อวานนี่บ่ได้ถ่าย โอ้ เอฟซีเบิ่งฟ้าวแฮงยังยัน
แต่ว่าเพิ่นว่าให้ซี่เจ้ เพิ่นว่าให้เจ้ฟ้อนอ้อมเด้อเพิ่นว่า
บ่ ต้องใส่อันนี้มัน
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ จากนครพนมนี่เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
นะครับ เพิ่นให้ 5 กับ 6 มา
ค่ะ
นะครับ เพิ่นให้ 5 กับ 6 มา
ค่ะ
นะครับ 5 มี 5 5 ยังไงก็ 50
50
58 59
58 59
วงกลมที่ 58
แม่น
6 60 63 65 วงกลมที่ 63
แม่น
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเพิ่นให้ 9 มา
90 97 98 วงกลมที่ 97 แล้วก็อย่าลืมเน้นหา
เน้นคักๆ คือหลัก 6
แม่น แล้วก็อย่าลืมสามตัวนี่ 569
เพิ่นให้สามตัวมา 569 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ค่ะ
นะครับ จากนครพนม นครพนมนะครับ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับผม ที่เพิ่นให้เจ๊ลอตเตอรี่มานะครับผม ที่เพิ่นให้ต่องวดครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 5 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 5 50 58 59 6 คือ 60 63 65 เพิ่นเน้นหลัก 6
จ้ะ
นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นให้มานะครับ โค้งสุดท้าย 9 เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ เด่น 9 ยังเน้น 6 คือเก่านะเจ๊เนาะ
ค่ะ
9 90 97 98 เพิ่นวงกลมที่ 97 เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เน้นคักๆ คือหลัก 6
ค่ะ
นะครับ งวดนั้นที่เพิ่นเน้น 0 มา
ค่ะ
06
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเน้น 9 มา 91
ค่ะ แม่น
นะครับ งวดนี้เน้นหลัก 6
ค่ะ
ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับคู่ให้ หาตัวมาใส่เลยพี่น้อง 6
แม่น
นะครับ บนล่างพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เพิ่นย้ำเจ้สามตัว ตัวใดก็เจ้
569 ค่ะ
เอา
สามตัวคือ 569 ค่ะ
บ่าวเฒ่าเขียนมาให้แล้วพี่น้องนะครับ ชุดสามตัวเพิ่นว่า 569 จับเลข สงสัยเพิ่นจับเลขเด่นนี่แหละพี่น้อง ใส่กัน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าหลักเก้าเพิ่นบ่มี 96 เด้ แต่ว่าเพิ่นให้สามตัว 569
ค่ะ
56 นี่มีอยู่ 56 65 มีอยู่ 59 ก็มี
ค่ะ
นะครับ เพิ่นจับใส่ 569 นะครับสลับเอาพี่น้องนะครับ
ค่ะ
ชุดสามตัวนะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นคือหลักหก
ค่ะ
อ่ะนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องได้อ จากนครพนมนะครับ ตัวที่เพิ่นเด่น ตัวที่เพิ่น หลักที่เพิ่นจับไว้ให้น่ะ ถือว่าแม่น
ค่ะ
นะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นหลักหก
ค่ะ
นะครับ ตัวรองคือหลักห้ากับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ หลัก 6 60 63 65 ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับให้ หาตัวมาใส่นะครับ 5 เน้นที่ 58 หลัก 5 กับ 6 นี่เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะ พอออกปุ๊บนะครับ อีก 1 วันเพิ่นก็จับคู่ให้เลย แต่ว่าให้ต่องวดเพิ่นให้ 5 กับ 6 นะครับ อีกมาต่อวันเพิ่นก็จับคู่ให้เลย 550 58 59 660 63 65 นะครับ 5 วงกลมที่ 58 6 วงกลมที่ 63 นะครับ โค้งสุดท้ายมาอีกชุดหนึ่ง หลักเก้า 90 97 98 วงกลมที่ 97 นะครับ สามตัว งวดนี้มีสามตัว
ค่ะ
569 เอาเป็นแนวทางนี่พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
แม่น
นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะครับ เบิ่งซื่อๆเฮานี่ละนะครับ เอาเจแล้วหนึ่งครับ ตกลงจะเฮ็ดน้ำพริกบ่เจ
ค่ะ
ตำแจ่วบ่
ตำ
พริกปลาทูพี่น้อง ได้ปลาทูมา
พริกแห้ง เฮ็ดแบบผัดเนาะ
เอาผัดก็ได้เจ ผัดก็คือเจียวกระเทียม แล้วก็
เจียวกระเทียม ลงไปผัด แล้วก็ผัด แล้วก็
ระวังกัน
ให้แม่หมูเด้อแกะให้
นะท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ จากนครพนมด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊ลอตเตอรี่
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้หมาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณจากนครพนมเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ